สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับช่อง DIY สไตล์พ่อบ้านนะครับ วันนี้ผมจะ DIY อะไรมาดูกันนะครับ นี่เลยครับผม ตะแกรงกันหนูเข้าไปกัดสายไฟนะครับ นี่คือเป็นตู้เย็นนะครับ ข้างหลังตู้เย็นเรานะครับ จะมีช่อง ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ปกติไม่มีนะครับ ตะแกรงแบบนี้เรามาทำกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเราทำกันยังไงก่อนผมมีตะข่ายนะครับ เนี่ยผมซื้อตะข่ายมานะครับ เราต้องดูก่อนว่าตู้เย็นเราเนี่ย หนูมันสามารถเข้าตรงจุดไหนได้บ้างนะครับของผมเนี่ยตู้เย็นผมเนี่ยมันมีเข้าได้2ที่เนาะก็คือตรงเนี้ย ตรงนี้คือตรงที่สามารถเข้าไปได้ แล้วก็ จะมีข้างล่างนะครับ ผมไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ข้างล่างเนี่ยนะครับ ผมเนี่ย ครับข้างล่าง นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยด้านหลังเนี่ยเราจะติดอย่างนี้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะง่ายนิดหนึ่งนะครับนี่ติดอย่างนี้เลย นะครับอุปกรณ์เหล็กที่ช่วยในการยึดก็จะมีตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะแกะ น็อตตัวเดิมออกนะครับแกะน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ผมตัวนี้ง่าย แต่ด้านล่างเนี่ยจะยากนิดนึงข้างล่างเดี๋ยวเราต้องสอด ตัวนี้เข้าไปข้างล่างนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องใช้2อัน นะครับเดี๋ยวเราจะขยับไปดูนะครับ ข้างล่างแล้วก็ สอดเข้าไปแล้วก็ใช้ เทปกาวเปะเอาก็ได้นะครับ นี่นะครับผมนี่แล้วเราสอดเข้าไปข้างล่างนะครับ นี่พอดีเป๊ะเลย นะครับ พยายามสอดเข้าไปหน่อยนะครับ ผมนี่สอดเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีร่องจะมีเหล็กตรงนี้นะครับ เป็นร่องของมันเอง ครับไม่รู้ที่ตู้เย็นเพื่อนๆจะมีหรือเปล่านะแต่ของผมมี นะครับ บาง ตู้เย็นบางเครื่อง ก็ไม่มีรูตรงนี้นะครับ ไม่มีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับ เขาจะปิดโดยรอบเลย มันก็ ไม่ต้องมาทำตรงนี้เพิ่มนะครับ
Okay.
ของผมเนี่ยมันไม่ได้ปิดข้างล่าง ผมเลยต้องมาทำเพิ่ม นะครับ ที่ยากตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะเราต้องเอาใส่เข้าไปใน ช่องมัน ตึงหน่อยนะครับผม ยากนิดนึงตรงเนี้ย ตอนนี้จะยากหน่อย ต้องงอ นี่นะครับงอมันเข้าไปนะ นี่ได้แล้วฝั่งนี้ได้แล้ว นะครับฝั่งนี้ก็จะแน่นหน่อย แต่ว่าฝั่งนี้เราต้องใช้เทปกาวในการยึดนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้มันไม่มีตัวดันฝั่งนี้นะครับน้องฝั่งนี้มันไม่ชน เดี๋ยวเราใช้เทปติดเอา เทปติดด้านข้างเอาเนาะ ใช้ไปก่อนนะครับผม นี่นะครับใช้ไปก่อน อาจจะดูไม่สวยงามแต่ว่ามันก็ อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมอาจจะต้องยิงปืน เอายางใส่เข้าไปด้วยเดี๋ยวต้องติดตรงกลางก่อน นี่นะครับนี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาปืนกาวยิงเข้าไปช่วยให้มันแน่นขึ้นเนาะตอนนี้เราติดไว้ให้มันอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตรงที่หนูมันสามารถเข้าได้เนาะ นี่นะครับผมข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ก็ตะข่าย ปิดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับฝั่งนี้จะมองเห็นหน่อย นี่มองเห็นฝั่งนี้ไหมเข้าไปใกล้ๆหน่อย นี่นะครับ เข้าไปเลยนั่นเห็นไหมครับว่ามันมีตะข่ายอยู่เนาะ เนี่ยนะครับจุดที่ผมใส่เข้าไปเนาะ ครับผมนั่นแหละตรงนั้นแหละ เข้าได้จุดหนึ่งข้างล่าง โอเคนะครับประมาณนี้ก่อน นี่นะครับ กี่เราแปะติดไว้ให้มันอยู่แล้วเราก็ใช้ปืนกาวยิงนะครับเนี่ย ใช้ปืน ครับปืนยิงจนมัน ได้ที่ยิงให้มัน ติดอยู่นะครับ นี่นะครับ นี้ฝั่งนี้นะครับทีนี้เราก็แกะตัวนี้ออกนี่นะครับ มันก็แน่นนะครับแน่นแล้ว ทีนี้เราจะติดตัว สติกเกอร์ แผ่นเนี่ยไม่รู้เขาเรียกอะไรสติกเกอร์แผ่นสังกะสีหรือเปล่านะครับ ที่เขาไปปิดก้น หม้อก้นอะไรนะครับแล้วก็พวกติดหลังคานะ เนี่ยวัดไซส์นะครับเราเก็บเข้าไปข้างล่าง เดี๋ยววัดก่อน ไปเข้าไปข้างล่างนี่เพื่อ กันให้มันอยู่ ข้างล่างเนาะแล้วก็ตัดไซส์ ตัดนิดนึงนี่ครับ ครับผม นี่เราจะติดตรงนี้โอเคนะครับ นี่นะครับเห็นนี่ ติดเข้าไป ติดเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ต้องยื่นออกมาเยอะ นี่นะครับผม นี่ครับผม กดข้างล่างครับผมกดข้างล่างแล้วก็เอาขึ้นมาข้างบนนี่นะครับผมนี่ กัน น้ำซึมเข้าไป ตรงกาวเราด้วยนะครับ กาวเราจะได้แน่นๆ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันไม่สวยงาม มันก็มีบ้างนะครับแต่เราป้องกันไม่ให้หนูมัน เข้าไป ในตู้เย็น กัดสายตู้เย็นเราอย่างนี้ด้านล่างนะครับแปะเรียบร้อยแล้วนี่นะครับด้านล่าง นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับนี่คือระบบถาดรองน้ำเสียนะครับลงมาแต่ว่ารุ่นนี้มันไม่สามารถยกขึ้นมาได้ มันใช้การขันออกนะครับผมเนี่ยขันออก นะครับเนี่ยขันออกซ้ายขวา เนี่ยขันออกอย่างนี้ ขันออกเสร็จแล้ว ดึงไม่ได้นะ มันจะมีเดือยอยู่ข้างในอีกต้องกดเดือยครับผม กดเดือยข้างในตรงกลางเนี่ยแล้วค่อยดึงออกมา เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ผมให้ดูเฉยๆเนาะนี่ตัวตะแกรงที่เราใส่เข้าไปเนาะเนี่ยเราจะปิดตรงนี้ นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเราจะปิดไว้ตรงนี้ ผมใส่ตรงนี้เข้าไปคืนนะครับเดี๋ยวจะถามผมว่า ปิดแล้ว แล้วจะออกยังไงก็ออกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับกดเข้าไปมันล็อกอยู่ เนี่ยหมุนน็อตนะครับ นี่ครับ หมุนน็อตเวลา น้ำมันเต็ม กดน้ำก็ต้องมาหมุนน็อตออกนะครับมันไม่เหมือนกับตู้เย็นรุ่นอื่นที่เรายกขึ้นได้เพราะฉะนั้น เราก็จะปิดเหล็กนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อด้วยการติด ตะแกรงกันหนูเข้าไปกัดสายไฟข้างหลังกันนะครับนี่ครับ นี่ พอดีผมมา เจอหนูเข้าไปกัดแล้ว แต่คนละเครื่องกันนะครับ ทีนี้พอได้เครื่องนี้มาผมเลยต้องระวังหน่อยเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียถ้าโดนกัดเข้าไปแล้วส่วนตัวนี้ถาดตัวนี้นะครับ พอเราปิดเข้าไปแล้วเนาะ นี่นะครับอุปกรณ์ของเรานะครับ ตะแกรงเหล็กตัวนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะครับแล้วก็วัดไซส์ให้ได้กับพอดีกับตู้เย็นเราเนาะเอามาดูก่อนแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ เหล็กรู หาซื้อได้ตามร้านขาย วัสดุทั่วไปได้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาวางใส่ ถาดพวกนี้ ตู้เย็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันเป็นการระบบระเหยนะครับมันจะดีหน่อยมันจะได้ไม่ต้องถอดออกมาเยอะเพราะว่ารุ่นนี้มันใช้น็อตในการขันมันไม่สามารถยกขึ้นมาได้ก็แปลว่า มันน่าจะระเหยน้ำดีกว่า ไม่ต้องถอดบ่อย แต่เราจะปิด ครับปิดแต่ปิดแล้วเราก็สามารถถอดได้เนาะเราก็ขันน็อตเหมือนเดิมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะขันน็อตเข้าไปก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะขันน็อตตัวนี้ออกมานะครับทั้งสา ขันแต่เฉพาะด้านบนนะครับผมนี่ด้านบนนะครับ ซ้ายขวา ครับด้านล่างเราไม่เอาออกนะครับด้านล่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับด้านล่างไม่ได้ขันออก ขันแต่ด้านบนนะครับเอาน็อตออกมานะครับ ใส่ ตะแกรงเหล็กนี้เข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับผมแล้วใส่ปิดเขานะครับ นี่นะครับ พึบใส่ข้างที่มันแนบนะครับ ถ้าใส่ข้างนี้มันจะไม่ตรง
Okay.
นะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ นี่ครับผม นี่ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใช้ เหล็กรูตัวนี้นะครับ งัดเข้าไปเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับมันมีที่เสียบ นะครับตู้เย็นไม่มีที่เสียบผมก็เสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับเสียบเข้าไปแล้วโค้งมานี่นะครับ นี่นะครับ โค้งมานี่นะครับผม แล้วเราก็เอาน็อต ใส่เข้าไปตรงที่เดิม รูเดิมนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปเลยนะครับผม นี่ครับขันให้อยู่ก่อนนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูฝั่งนี้ทีหนึ่ง นี่นะครับผม ครับผม ครับฝั่งนี้นะครับทำเหมือนกันนะ ฝั่งนี้ทำเหมือนกันนะครับเยเข้าไปข้างในนะครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ เข้าไป ลงไปในรูแล้วก็งัดเข้ามาโค้งเข้ามานะครับนี่นะครับ น็อต รูเดิมนะครับใส่เข้าไป นี่ ครับหมุนเข้าไปเลยครับผม ใส่เข้าไปตรงรูนะครับผม นี่ครับ พอเราใส่เข้าไปตรงรูเดิมมันก็จะขัน ง่ายนะครับผม เข้าไปนะครับ นี่พอประมาณนี้นะครับนี่ ตัวนี้มันเสียบเข้าไปในร่องมันก็จะ อยู่นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ขันเข้าไปให้มันแน่นนะครับ ก็ขันเข้าไปแล้วฝั่งหนึ่งนี่นะครับผม ฝั่งนี้แล้วก็กัดวัดเข้าไป นี่นะครับนะครับ อยู่ละ นะครับผมเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ช่วยได้นะครับ หนูไม่สามารถเข้าไปได้แล้วก็ที่สำคัญคือ ความร้อนที่มันระบายออกมาก็ไม่ได้โดนปิดกั้นอะไรนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ DIY สไตล์พ่อบ้านผมทำได้ คุณก็ทำได้นะครับ